ผมก็ถือเรื่อยอยู่ดอกเทื่อสี่ห้าพันผมก็ถือเรื่อยอยู่ดอกเทื่อสี่ห้าพัน
อืม อืม โอ้
พอนอนนำวัดเสร็จแล้วนอนนำเมียมพุ่นครับ
นอนน้ำเมน
ศาลาพักญาติ
ปกติที่ฝันบ่ไปนอนฝัน
ก็บางมื้อมันก็ฝันไปบางมื้อก็บ่ฝัน
ขอบคุณหลายๆ
มีบ่ยังจักใบบ่อยู่เลาะบ่นั่น
นั่นเราสิเอาอีกเยอะเด้นี่
เอาอีกแล้ว
นั่นถามถามมีหกศูนย์เก้าหกศูนย์นี่
เก้าศูนย์หกก็ได้เก้าหกศูนย์ก็ได้เท่าไหร่เด้อ
อ่า
ร้อยเดียวครับ
เอา
เราเอาเจ็ด
จ่ายไป
เจ็ดศูนย์หกเอาเราเอาเจ็ดศูนย์หกนั่นเออ
ไม่เงินได้เ
บ่แน่แล้วเนาะ
อ่ามันหมานเด้อพ่อเด้
อาได้เด้อครับเด้
อได้รางวัลที่หนึ่งคร
เอา
อสาธุ
เอาสาธุสาธุเด้อครับ
ับครับผมครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เห็นนอนอยู่นี่ตั้งแต่โดนแล้วนี่หลังศาลนี่
โดนอยู่ครับวินไหม
ฮะ
วิน
วิน
ครับวิน ลงน้ำเดือดเกีย
บัด
บ่วินนะครับไปใช้บ่ได้แต่ศูนย์หกนี่ผมคิดว่าอยู่
วิน ฝันได้
ฝันแต่เมื่อคืนนี่มื้อก่อนนี่
โอ้
สองมื้อแล้ว
เอานอนอยู่นี่บ่ได้ฝันบ่นี่
หา หามานี่หาเพิ่นได้ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นได้ให้นะ
โอ้
ใช่บ่ได้ลบหลู่เด้
อืม
ครับ
มานอนอยู่หลังศาลนี่แต่ว่าฝันนี่ฝันแต่ก่อนแล้ววันบ่
ฝันแต่ก่อนแล้วก็เลย
อืม
เข้าไปขายในบ้านแล้วก็เมื่อยเนาะเมื่อยเลยก็ก็เลยพักผ่อน
โอ้ ไปไปขายหยังครับนี่
ขายสาดเด้
โอ้ขายศาสตร์โอ้ยลืมเบิ่งพี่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 รถศาสตร์เรา
ขายได้นั่น
เรามานอนพักอยู่นี่แต่ว่าเราฝันตั้งแต่สองคืนแล้วเราว่า
ศักดิ์สิทธิ์เนาะหม้องไง
เออวัดศักดิ์สิทธิ์เนาะ
บ่ได้ลบหลู่เด้ผม
วัดศักดิ์สิทธิ์นี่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 
ครับครับหม้องไงเพิ่นนั่นเนาะ
นี่ นี่เป็นศาลแม่ตะเคียนเนาะเรามานอนอยู่นี่บางหันเรานอนหลับอยู่พอดีเราตื่นมาตื่นขึ้นมาหกศูนย์มาสั่นว่า <laughs> ฮะ
ไปซื้อไว้แล้วเด้ก็เลยก็เลยถือว่าจั่งซั้นนะ
เจ้ อ๋อซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้วลอตเตอรี่เบิ่งก็ได้เด้อ
อืม
หาเทียบเป็นหยังบุญไอ้หาเพิ่นช่วยเนาะลำ
หกศูนย์ตัวเดียวติ
ครับผมซื้อส่ำนั้นล่ะ
โอ้ฝันตอนตอนฝันนี่นอนอยู่ไส
โอ้ยก็อยู่วัดพุ่นล่ะสองมื้อพุ่นล่ะเนาะอยู่ไอ้อิหยังไอ้ย่างศรีสุราษฎร์อิหยังก็
โอ้อยู่ อยู่วัดอีกหม่องนึง โอ้
จากบ่ลืมมือมา
แต่ว่านอนบางหันบ่ได้ฝันเนาะ
บ่ได้ฝันแล้วบ่ได้
เออนอนยามกลางเว้นเนาะ
ครับ
อันนั้นนอนยามมื้อคืนนอนอันนี้มานอนพักผ่อนซื่อๆ
ถ้าครับถ้าจะเป็นหยังบุญก็สาธุดอกหม้องศักดิ์สิทธิ์อยู่หม้องนี้เนาะ
เนาะโอ้ อยู่กับแม่ตะเคียนนี่เนาะบ่แน่ดอกเนาะ
อาอย่าว่าผมเด้อฮะผมไปนั่นไปก็ได้บ่ได้ลบหลู่เด้
ฮะ ครับก็ ถือบ่ถือก็บ่เป็นหยังแล้วก็พอดีเห็นผู้ใหญ่นอนอยู่นี่เนาะ
ครับ
ก็พากันเว้าอยู่เห็นเห็นนอนหลับอยู่ก็เลยว่าอย่าไปอย่าไปปลุกเราอย่าไปกวนเราว่าซั่น
เมื่อยก็เลย ครับ
พอดีเห็นลุกขึ้นมานะก็เลยถามว่าฝันดีบ่นอนอยู่หลังแม่ตะเคียน
มาบอกศักดิ์สิทธิ์อีกเพิ่นสิบ่ให้ พ้นพ้นทุกข์พ้นยากได้บ่อย่างน้อยถึกสองตัวเอาดอก
เนาะ สิบ่ได้โชคได้ลาภแน่บ่เนาะ
แม่นครับบ่ได้
เอา
ลบหลู่เลียดดอกหลานก็พามาดีเด้พามาอยู่ขอนแก่นนี่เนาะ
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
เอาพ่อ ลุกขึ้นมานั่งเว้าดีๆเบิ่งผมสิถามมันเรื่องความฝันแหม
โอ้ย มัน
ว่าฝันว่าจังใดค่อยได้หกศูนย์
แค่ฝันว่าได้ศูนย์หกหกศูนย์นี่ล่ะ
ฝันว่าได้ตัวนั้นเลย
แม่น
มีคนมาบอกบ่ในความฝันหรือว่าจังใด
มันเป็นไอ้เขาว่าเลขออกแล้วเด้อเขาว่า
อ๋อ ได้ยินเสียง ในความฝันนั่น
มันไอ้นอนอยู่บ่ระเบือเด้ช่วงก่อนครับ
อ๋อนอนอยู่บ่ระบือ
บ่ระเบือขึ้นมายังไอ้ขึ้นมาไอ้หน้าเชือกเนาะ
อืมครับ
แล้วก็มาไอ้ ไอ้ย่างสีบ่ได้ลงเด้
อืม
มาลงพยัคฆ์
อืม
ผมก็เลยติดใจว่าโอ้ยก็ทุกข์ยากก็ซอยเด้อกัน ได้หกศูนย์ศูนย์หก
ฝันอยู่พุ่น
ครับ
หกศูนย์ศูนย์หก
อืมผมก็เลยแบบว่า
อืม
นี่ล่ะแค่แต่วิญญาณบุญสดอก ไปบ่ได้ลบหลู่ไอ้นี่นั่นดอก
เอา
<laughs> ผม
ครับ
กราบไหว้ได้ใจก่อนสิเนาะก็
เอาเอาเนาะ
ใช่
เอาผมก็ขออนุญาตเอาแบ่งปันให้ เอฟ ซี เบิ่งเด้อ ทายทายให้
ครับบ่ได้ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เอฟซีเพิ่นเบิ่งแต่ว่าผิดถูกบ่ว่ากันดอกเพราะว่าเป็นเลขความฝันเนาะ
ครับ
มักมักจังค่อยเอาเนาะ บ่มักก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆเท่านั้นละ
ฮะเป็นหยังบุญ
หาเป็นหยังบุญเนาะ
ครับ
ครับเอานี่
ผู้ใดเพิ่นอยู่เทิงๆบ่เสร็จแล้วเบิ่งดอกบ่
อืมเท
จักบ่นอนดีก็กราบไหว้ได้ว่าไอ้ยาไอ้ว่าผมนะครับผมนอนซั่นน่ะ
ไปอยู่ทางเทิงไส นี่ ข้างเทิงนี่มีแต่ผ้าเจ็ดสีแล้ว
ใช่
<laughs> นี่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 เพิ่นนอนเบิ่งอยู่นี่
<laughs>
เอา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 
เออ
เออความฝันก็มีส่ำนั้นเนาะ
นั่นก็มีส่ำนั้นล่ะ
บ่มีหยังหลายแต่ว่าได้หกศูนย์ ศูนย์หกเนาะ ซื้อกลับไปกลับมาไว้เนาะ ถ้าถ้าสามตัวได้มีบ่ครับสามตัวมีตัวมักบ่
ใช่ ผมมักเก้า
หึ
มักเก้าตอนไหนอะ
เก้าเอาเก้าไว้หน้า
เก้า เก้าไว้น่ะ
เก้าหกศูนย์
เก้าหกศูนย์
อืมเก้าหกศูนย์เก้าศูนย์หกจังซี่เนาะ
ใช่เพราะว่าไอ้
อืม
ผมก็ห้าสิบกว่าล่ะแต่หาเป็นย่างบุญอยู่เนาะ
อืม ครับไปนอนน้ำวัดดูบ่ครับ
นอนซุมื้อแหละ
นอนซุมื้อไปเรื่อยๆบ่ครับไปขายสัตว์
โอ้นอนนำวัดเสร็จแล้วนอนนำเมียมพุ่นครับ
โอ้นอนน้ำเมน
ศาลาพักญาติ
ปกติที่ฝันบ่ไปนอน ฝัน
ก็บางมื้อมันก็ ฝันไปบางมื้อก็บ่ฝันแต่ว่าเราก็
อืม
คือว่านอนเนาะ
ครับ
แม่นบ่ล่ะจะบ่คืนนอนอยู่บ้านไอ้อิหยังอะบ้านก็สิเข้ามาพุทไธสง
โอ้
มานอนอยู่วัดย่างเลยไปประมาณสิบโลล่ะ
ยางศรีสุราษฎร์ อยู่ยางศรีสุราษฎร์เนาะ ที่ที่ฝันน่ะ
ฝันแต่เมื่อก่อนนี่
โอ้ฝันแต่มื้อก่อน สิสิลงทุนบ่งวดนี้สิเอาบ่หกศูนย์นี่
ไม่บ่เอาจังได๋ซื้อไว้แล้วแหม
โอ้ซื้อไว้แล้ว
เออ
โอ้
ถ้าบ่ถือผมว่าบ่หยังสิเด้อก็สิ
เนี่ย
คันสมมุติว่าถือนี่ ยังต้องทำบุญก่อนล่ะ
อืมครับครับสาธุขอให้ถูกเด้อครับ ถือแล้วสิได้ทำบุญเนาะ
แม่นอย่างน้อยๆแนวอื่นได้จังไว้ไว้ทีหลัง
ครับ ครับ
แม่นบ่ล่ะ
เอา
อันนี้มันเอาแน่นอนบ่ได้เด้แม่นบ่เฒ่าแก่
ครับ ครับ อ่ะ
คือไอ้ให้เป็นไอ้ย่างบุญ
อืม ครับ
ขายศาสตร์มายี่สิบสามสิบปีแล้ว
อืม
ย่างอยู่เด้ย่าง
ย่างอยู่เนี่ย
มื้อละสิบโลแล้วเสีย
ครับ ครับ
ผมเมียผมผมนั่น
ไปไป
น้ำใจบ้านดีมีแต่ผู้ไอ้ดีๆล่ะ
ครับ ครับ ไปนอน ไปนอนวัดก็นอนข้างเมรุก็เคยนอน
ข้างเมรุเลยเด้เผาศพไปไหมไฟลุกบึบๆอยู่ก็นอนเนี่ย
เออครับ อืม ครับ
บ่ว่าเล่นเด้อครับ
ครับ เพิ่นเคยให้
ไป
ให้เห็นผีเห็นหยังเพิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่าจั่งซี้ผม
ให้โชคให้ลาภจักเที่ยบ่ครับเคยมีจักเที่ยบ่ ครับเพิ่นว่าจั่งใดครับ
ผมก็ถูกเรื่อยอยู่ดอกเทื่อสี่ห้าพัน
อืม โอ้
แต่ว่าเมื่อก่อนนี่ฝันนอนอยู่ไอ้ก่อนสิฮอดยางศรีสุราษฎร์นี่บ่ระบือบ่
ครับ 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 บรบือ
บ่ระบือได้เชือกบ่
แม่นนาเสียกแถวนั้นแหละครับ
มันอยู่นอนอยู่ศาลาพักญาติส่วนมากครับ
โอ้ ศาลาพักศพ
มันบ่รบกวนเพิ่นก็ไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเพิ่นบ่เฒ่าแก่พามา
อืม ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ต้องให้ค่าน้ำค่าไฟเพิ่นเพิ่นบ่เรียกร้องแต่ว่าเราทำบุญเด้อเรียกออกแล้วเด้อศูนย์หกหกศูนย์
อืม มา มาเป็นรถ มาเป็น เอ่อ กลุ่มเนาะ
ใช่
แต่ว่าเพิ่นก็จะให้แยกกันออกไปย่างขายจั่งซี้เนาะ นี่เนาะมีรถ
ย่างขายตัวบ่ย่างขายเฒ่าแก่เขาให้แล้วเขากินซุปเปอร์เกียกับหัวปลาทูแล้ว
รถรถเข็น เออ เออ เออย่าง ย่างเข็นไปเรื่อยเนาะ
บ่ย่าง
เอา
นอนอยู่น่ะนอนหน้าเมนเพิ่นบอกติ
เอา
ศูนย์หก
เพิ่นบอก
นี่แหละ นี่แหละ เราว่านอนอยู่ศาลาพัก เอ่อญาติ
เลขออกแล้วเด้อว่าติ้
อยู่ไอ ย่างศรีสุราษฎร์ไอ้ย่างศรีสุราษฎร์
เพิ่นว่าเลขออกเลขออกแล้วเด้อติเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
เลี้ยวแล้วเด้อศูนย์หก
เลขออกแล้วเด้อ ศูนย์หก เพิ่นว่าจั่งซี้
ผมซื้อไว้แล้วผมบ่มีเงินหลายผมซื้อสองใบล่ะ
อืม
สองร้อย
ครับ
สองร้อยสี่สิบอีกต่างหากพุ่นล่ะ
ลงซื้อลอตเตอรี่ไปแล้ว
อืม ครับ
ใช่
ศูนย์หก
ใช่
เลขหน้ามันตัวใดล่ะ
ผมมาเก้า
มักเก้า
อืม
ครับแต่ว่าเอาไว้สองใบแล้ว
อัน อันถ้าเอาเก้าใส่หน้านี่เพิ่นว่าให้ลงมุดดินเนาะ ลงมุดขี้ดิน เก้าหกศูนย์
ครับให้เป็นอย่างบุญเนี่ยเถอะโอ้ยจะได้มันจังไหนล่ะลำบากหลายอีหลีเด้อ
โอ้ อัน อันเคยถืองวดแล้ว
ปัญหาเราบอกถึงให้เป็นน้ำหาเราใส่ระเบิดที่นี่
นั่นแล้ว
ฮะ
นำหาเราใส่หาเราบอกถืองวดหน้าสิไปนำใส่
วันนี้บอกถึงเป็นน้ำหาใส่เลย
ขอนแก่น
ฮะ
โอ้ยขอนแก่นที่นี่
ไปขอนแก่นแล้วบัดนี้
โอ้ยไปบ่ไปกันเลย
<laughs>
อยู่บ้านไหนเมืองไหนขอนแก่นนั่นไงปัญหาบอกถึง
มัน อำเภอบ้านฝาง
โอ้ครับโอ้
บ้านฟางพุ่นน่ะ
เนี่ยได้มาไม่ได้เงินเพิ่นดีเงินไปเช็คเฒ่าแก่เนี่ย
โอ้ ครับ เอา
แต่ว่าของเหลือยี่สิบบาทสามสิบบาทเนี่ยไปซื้อปีกไก่ญี่ปุ่นมาเช้าอีแม่เราขายข้าวอยู่อันร้านค้ามาเราก็ใจดีดีเด้เนาะ
เอางวดนี้ละสิ สิรวยแล้วงวดนี้
โอ้ยคันรวยผมบ่ลืมจังซี่ดอกครับ
เก้าหกศูนย์ ครับ เอา เก้าหกศูนย์เด้อ ขอให้ถือเด้อครับ เก้าหกศูนย์ นอนฝันข้างเมรุ เอาสาธุ สาธุ ขอบคุณหลาย
มีบ่ยังจักใบบ่อยู่เลาะบ่นั่น
ๆนั่น เราสิเอาอีกเยอะเด้อนี่
เอาอีกแล้ว
เก้าศูนย์หกแล้วเก้าหกศูนย์ก่อนนี่
นั่น ถาม ถามมีหกศูนย์ เก้าหกศูนย์นี่
เก้าศูนย์หกก็ได้เก้าหกศูนย์ก็ได้
มา มา พอมาเบิ่งมา
ไปเอามาให้ผมรถไป
ย่างไปเบิ่ง เราสิเอาได้มีบ่
มีบ่
เอาพ่อ พ่อค้าลอตเตอรี่เอามาเลย เนี่ยเพิ่นนอน
เบิ่งให้แน่
ถ้ามีเก้าหกศูนย์หรือเก้าศูนย์หกนี่ก็ได้
มาหาถึงรางวัลที่หนึ่งอยู่วัดหงเนาะ
มาดิ
ได้แต่หกศูนย์ซื้อเอาบ่
ฮะ
หกศูนย์ซื้อได้บ่ลอตเตอรี่
ก็เอาด้วยมาเอามา
เอาเอาอยู่เอามาแล้ววะ
เออ
นั่นเห็นบ่
ยามสิได้เพิ่นเอาให้ตัวนี้ไหม
นั่น
เอา
เอา
เอาอันใบนี่ล่ะอย่าให้พ่อได้กินข้าวแหน่
เอา โอ้เราเอาใบหนึ่ง
เออมันได้เพื่อไว้แน่นะแม่นบ่
อ๋อ ถ้าถ้าถึงรางวัลที่หนึ่งก็ได้หกล้านพุ่นเด้อเนาะเนาะ
ครับ
เออเอา
นี่แหละยามเพิ่นสิเอาให้เนี่ยเฮาต้องเอาดิ
ครับครับนี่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 
แท้ถือแท้นี่
เอาเอาเอานี่เพิ่นเอามาให้แล้วเพิ่นเอา
แม่นบ่ครับ
ถามปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยเห็นป่ะเนี่ย
มาให้แล้วเพิ่นเอามาจากแผงพุ่น
นี่ครับผมเนี่ย
อิหยังเนี่ย
นี่นี่นี่
หกศูนย์ศูนย์หกกันเหรอครับ
เรียกเอาเรียกเอา
ใบเดียวไหม
เอาเรียกเรียกเอาครับเรียกเพิ่นเพิ่น
กันนะเอาผมเอาให้แม่เบิ้งกันนะ
เอาผมให้เอาไปเดียวได้เงิน
ให้เรียกเพิ่นให้เรียก
เออ
ครับ
บ่หลายเนาะ
เลือกเอาครับเลือกเอา
เพิ่นให้เรียกใส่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 เบิ่งน้ำเนี่ย
มามัก
ตัวได้ล่ะ
สามหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์หกเอา
เอาใบลาวเนี่ยนะเอา
อ้าวนั่นเราเอาใบหนึ่ง
โอเค ครับผม
เจ็ดศูนย์หกเด้
เท่าไรเนี่ย
อ่า
ร้อยเดียวครับ
เอา
เราเอาเจ็ด
จ่ายไป
เจ็ดศูนย์หกอ้าวเราเอาเจ็ดศูนย์หกนั่น
คืออยู่เจ็ดศูนย์หกเนี่ย
เออ
ไม่เงิน
บ่
เราอยู่
เลย
แน่แล้วเนาะ
อ่ามันหมานเด้อพ่อเด้อเดี๋ยวรางวัลที่
เอาได้เด้อครับเด้
เอา
หนึ่งคร
อสาธุ
เอาสาธุสาธุเด้อ
ับครับผมครับผม
ใช่ปะ
ครับเจ็ดศูนย์หกเอ็มขอจับโชว์ให้
มาเอานี่บ่เงินเนี่ย
ฮะ
มาเอานี่เลยบ่
แม่นเอานี่
มาเอานี่ละเงินน่ะ
สวยละบัดนี้
สวยแล้วว่านี่แล้ววะ
ใส่ยืนนิ่งๆนิ่งๆให้มึงเรียกนะ
เอ้ยสาธุคนขายสัตว์ถึงลอตเตอรี่ให้เราออกข้าวเด้อ
ผลกาสาถึงลอตเตอรี่นะเตี้ย
หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์หก
ใช่
อืม
อ่ะพี่น้อง
พอได้ลูกหลานได้สบายเนาะ
ครับผม
หกล้านก็เอาแล้วเนาะ
อ๋อ
เอาหกล้านก็อยู่ได้แล้วล่ะ
หกล้านก็อยู่ได้แล้วเนาะ
เดือนธันวาคมบ่เนี่ย
ครับ
แม่น
ธันวาคมสิบธันวาคม
ถือแท้พ่อถือแท้
นี่เด้อท้ายไปเด้อ
อ่า
อ่ะ
ไอ้ขัดไปส่งผมให้สองหมื่นนะขอนแก่น
เอ
โอ
อบ้านเนี่ยถ้าไปส่งเราสิให้สอง
้
ไปส่งอยู่บ้านให้สองหมื่น
หมื่น
เออ
โอเคกันถึงรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
แม่น
เมารถไปหมอแม่นเมารถไปสนามสนามบินน้ำเลย
บ่ให้ขันผมถือแล้วที่ดึงให้เราไปส่งบาทผมผมให้เราสองหมื่น
โอ
โอ้ให้ค่าไปส่งสอ้งหมื่นเลยครับ
ใช่แปลว่าล่ะ
ครับ
ให้ให้ฮักให้ค่าคนไทยบ่นี่
ฮะ
ให้ค่าคนไทยบ่
ค่าค่าคนไทยให้บ่
แล้วก็ไทยใช่ยื่นหลักผู้ละห้าพัน
โอ้
โอ้ <laughs> ให้หน่อยแท้
ห้าพันก็ว่าตัวใกล้ๆเดี๋ยวคนเจน
<laughs> เออเอาเอา
เอา
เอาขอบคุณพ่อหลายๆครับผมครับครับสวัสดีคร
ครับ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 
โอ้ยพ่อซื้อหยังไงพ่อซื้อหยัง
ับ
พ่อซื้อบรรลุ
โอ้
อายซื้อเยอะว่าพ่อเถอะอาย
โอ้ เออไอ้เอา
เอ้ยอ้ายเตี้ยโอ้ยอ้ายตัว
บรรลุเจ้าโลกเอาบัตรประชาชนเบิ่งกันเลยเต้า
บ่ครับ
นั่นบอ
โอ้ยยามสิ
บ่บ่
บอครับ
ถือกัน
เออ
เนาะ
สุดยอดเลยเนาะ
เดี๋ยวถ้าถึงผมสินำหาจนพ่อพุ่นละ
โอ้ยนี่นี่นี่เอานี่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 
อยู่บ้านฝางพุ่นเนาะ
อ่า
นี่นี่นี่บัตรฟังมา
เอา
บ่
จัดนี่
เอาครับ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 
ครับครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โอเคครับ
ให้ผู้ละห้าพันเด้อไอ้ลงไปเลย
เออ
ครับ
ขออนุญาตเอาเอาเอาพ่อลงเด้อหาเพิ่นซื้อน้ำ
ใช่ บ่เป็นหยังดอกครับเพราะว่าไอ้
เอา เอาพี่น้องเราไอ้ก็
คนทั้งหมดอยู่กับความหวังแหละ
ขายศาสตร์เนาะขายศาสตร์ก็ขาย
ครับ
พวกสัตว์ท้ายท้ายสัตว์
น้ำตามเมื่อวานไปเรื่อยๆบัดนี้เรามานอนมานอนพักอยู่หลัง
<laughs> อ่าอ่ะ
มัน
ศาล
โอเคเนาะ
เมื่อย
นอนพักอยู่หลังศาลเนาะ
ครับเดี๋ยวตัวเลขขึ้น
เมื่อยเมื่อยไหมครับก็เลย
ครับครับอ่ะ
มันก็หาตั้งมาส่งลูกส่งไปไปแน่สินะ
ตัวเลขขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเด้อครับสำหรับตัวเลขของ
ครับ
แนวทางนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
ขอบคุณอยู่ทางนี้เพิ่น
ยังไม่สิ้น
นี่ครับกะ
ชีวิตยังไม่สิ้นก็ต้องดิ้นสู้กันไป
บ่แน่ละครับกะเอาไปวิเคราะห์วิจารณ์พิวิ
แม่นบ่ครับ คนมีวันโลก
พิจารณาเบิ่งโอ้ยจังแม่นเว้ายาก <laughs> อ่าเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะครับเนาะจังใดกับเป็นเพียงแนวทางนะครับ
สารนี่
กับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ลำลากันไปสวัสดีครับ
เพิ่นนำ